สวัสดีครับพบกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆเช่นเคยจากเว็บไซต์ thailightshop ดอท คอม นะครับ วันนี้ทางร้านมีไฟฉายแบรนด์ Fenix ที่เป็นไฟฉายคาดหัวรุ่นใหม่เข้ามานะครับ จะมารีวิวให้ดูเป็นไฟฉายคาดหัว Fenix ในชื่อรุ่น fenix hm หกสิบเอ็ด อาร์ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าวันนี้ขออนุญาต unbox ออกมาเลยนะครับ เพราะว่ากล่องตัวนี้มันเป็นกล่องแพ็กเกจที่เป็นแสงมันสะท้อนเยอะนะครับ ก็เลยขออนุญาตแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ ว่าข้างในเขาจะมีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ ก็คือจะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ตัวนี้ อะไหล่ยาง O-ring สำรองนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Magnetic นะครับ เป็นระบบชาร์จ ยู เอส บี Magnetic หรือว่าระบบชาร์จแม่เหล็กของเขานั่นเอง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของไฟฉายคาดหัวในตระกูล Fenix เอช เอ็ม เลยนะครับ เอช เอ็ม Series เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเน้นให้ดูตัวไฟฉายก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟฉายจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือตัวนี้มันมันมาแทนเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ก็คือมาแทนเวอร์ชันแรกอยู่แล้วล่ะ เวอร์ชันแรกเนี่ยถามว่ามันต่างกันยังไง หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ใช้ถ่านเบอร์เดียวกันด้วย ถ้าเกิดใครเคยใช้เวอร์ชันแรกมาเนี่ยก็คงสงสัยเลยนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยง่ายๆเลยนะครับ รุ่นใหม่ต้องดีพัฒนามาดีกว่ารุ่นเดิม ก็คือรุ่นเก่าที่เป็น เอช เอ็ม หกสิบเอ็ด อาร์ เวอร์ชันแรกเนี่ยสว่างที่ หนึ่งพันสองร้อย ลูเมน แต่ว่าตัวนี้สว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ ใน body เท่าเดิม ไซส์แบตเตอรี่เดิม สว่างเพิ่มขึ้น แล้วก็พุ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ของเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร ตัวนี้รุ่นใหม่ สเปครุ่นใหม่เป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง เมตร นั่นเอง แล้วก็ ฟังก์ชันที่เป็นแสงสีแดงก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ากด แยกอิสระได้ แล้วก็ตัวแป้นยึดออกแบบใหม่ อันนี้ออกแบบใหม่นะครับ แป้นยึดตัวนี้ของเดิมเนี่ยเขาจะเป็นแป้น แล้วก็เป็นยางซิลิโคนมารัดอีกทีหนึ่ง เวลาจะปลดใช้งานเนี่ยต้องปลดตัวยางซิลิโคนมันออก แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยเป็นแบบปลดเร็วเป็น Quick Release แล้วนะครับ ก็คือ Quick Release ยังไงนะครับ ดูที่แป้นนะครับ มันจะมีคำว่า detach หรือว่าเอาแยกออกแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แป้นจะเป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ เราสามารถ ถอดออกโดยการสไลด์ตัว body ไฟฉายไปทางด้านหัวไฟฉายแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวไฟฉายเนี่ยมันจะมาพร้อมคลิปเหน็บนะครับ เขาจะมีคลิปเหน็บตรงนี้ เหน็บเข้าไปในร่องของตัว แป้นยึดตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการ สไลด์ตัวไฟฉายออกมาซึ่งซึ่งเป็นจุดเด่นของไฟฉายตระกูล fenix hm หกสิบเอ็ด อาร์ ตัวนี้เลยนะครับ สามารถถอดออกมาใช้งานเป็นไฟฉายถือพกพาเหมือนไฟฉายใช้งานทั่วไปได้ อเนกประสงค์นะครับ เพราะว่าเขาต้องการออกแบบให้เป็นไฟฉายทั้งคาดหัว เหน็บกระเป๋าได้เหน็บเป้ได้ แถมมีตูดแม่เหล็กด้วย อเนกประสงค์ใช้ในอุตสาหกรรมโรงงานได้ ใช้ใน บ้านเรือนได้นะครับ อ่ามาถึงวิธีถอดด้วยกันนะครับ ก็คือเราก็สไลด์ตรงๆนี่แหละครับ ดันขึ้นไปครับธรรมดานี่แหละครับ จับตรงหัวไฟฉายแล้วก็ดึงดันขึ้นไปนะครับ สังเกตว่าแป้นเขาเนี่ย มันจะมีร่องอยู่ด้านหลังเนี่ยเนี่ยร่องตัวนี้แหละครับที่ใช้สำหรับให้เราเอาคลิปเหน็บตัวนี้ครับเวลาเราต้องการใส่กลับเข้าไปเนี่ยเราก็แค่ เอาตัวคลิปเหน็บนะครับสไลด์กลับเข้าไปในร่องเขาเดิมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดันกลับเข้ามานะครับแค่นี้เองนะครับแน่นหนามากนะครับตัวนี้แน่นมากนะครับแน่นสุดๆแล้วเราก็สามารถปรับระดับองศาของไฟฉายได้นะครับให้ก้มเงยยังไงก็ได้เพราะว่ามันมี ตัวคลิปตัวนี้อยู่แล้วก็สามารถที่จะปรับก้มเงยได้อิสระนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการถอดมาใช้งานก็อย่างที่บอกนะครับสไลด์ขึ้นไปนะครับ ตึ๊บเรียบร้อยนะครับตัวนี้ แป้นก็สามารถถอดไปเก็บไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับตัวสายคาดเขาจะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆบางคนก็จะเรียกว่าสามเส้นแต่จริงๆมันคือสองเส้นนะครับแต่ว่าจะเป็นสายคาดรอบหัวแล้วก็ตรงกลางอีกเส้นหนึ่งนะครับมันจะ เน้นให้เป็นสามเส้นเพราะว่า เวลาเขาออกแบบไฟฉายเนี่ยเขาจะดูว่ารุ่นนี้เอาไปใช้งานลักษณะแบบไหนเน้นให้ใช้งานลักษณะแบบไหน ถ้าใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมส่วนใหญ่เขาจะเอาไปใส่กับหมวกนิรภัย มันก็ควรจะแน่นหนานะครับรัดทั้งหัวคนใช้งานแล้วก็ตัวหมวกเนี่ยต้องครอบให้พอดีแล้วก็ ทั้ง ด้านบนด้วยเพื่อจะให้มันเกิดความแน่นหนาแข็งแรงมากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปใส่กับหมวกนิรภัยแล้วก็ไม่ชอบสายคาดตรงกลางเนี่ย เขาก็เนี่ยไม่ได้ใส่รัดมานะครับจริงๆมันต้องใส่รัดแบบนี้นะครับง่ายๆเลยก็คือเอาตัวแป้นด้านหลังเนี่ยสไลด์ใส่เก็บเข้าไปในตัวสายแบบนี้ได้ครับแบบนี้แบบนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆสามเส้นละแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับเขาก็ไม่ได้บังคับว่าต้อง ต้องมีตลอดใครไม่ชอบจริงๆมันก็สามารถที่จะถอดตัวสายตรงนี้ออกได้นะครับโดยเราต้องถอดจากตัวแป้นตัวนี้นะครับค่อยๆปลดสายตัวนี้ออกแล้วก็ร้อยดึงออกมาอีกทีหนึ่งมันก็จะเหลือแค่สายคาดรอบหัวอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็จะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่ชอบสายคาดตรงกลางนั่นเองนะครับ ในตัวสายคาดนะครับผมบอกอีกนิดนึงว่าก็เป็นเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับก็คือสายคาดจะเป็นสายแบบยืดหยุ่นนะครับ มีตัวแถบสะท้อนแสงมาให้นะครับยืดหยุ่นแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแถบกันเหงื่อเข้าตานะครับตรงนี้จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังจะไม่มีนะครับนี่คือคุณสมบัติที่ดีของสายคาดหัวไฟฉายนั่นเองนะครับโอเคจบไปเป็นส่วนๆนะครับ มาถึงตัวไฟฉายนะครับนี่นะครับตัว body ครับขนาดเมื่ออยู่ในมือก็ประมาณนี้ไม่ใหญ่มากนะครับพอเราถอดออกมาเพื่อถือเป็นใช้งานไฟฉายส่องสว่างเนี่ยหลอดจะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับกด control ในปุ่ม ด้านบนปุ่มเดียวแบบนี้นะครับเป็นปุ่มยางซิลิโคนมีไฟ แอล อี ดี Indicator ฝังอยู่ภายในแสดงสถานะการใช้งานด้วยนะครับไฟเขียวก็แสดงว่าแบตเตอรี่เหลือเยอะไฟแดงก็เหลือน้อยนะครับ มีสี่สถานะนะครับ หลอดเขาจะเป็นหลอดแสงขาวเป็นหลอดเบอร์ เอส เอส ที สี่สิบ นะครับ หลอดแสงขาวตัวนี้สว่างสว่างเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรค่าค่าความเข้มแสงของเขาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ ส่วนหลอดแสงสีแดงจะเป็นเบอร์ สองแปดสามห้า แอล อี ดี Red Light นะครับจะมีสองระดับแสงก็คือที่เป็น low แล้วก็ medium แล้วก็กระพริบนะครับสำหรับแสงสีแดงนะครับแต่ถ้าแสงขาวเนี่ย มันจะมีเยอะหน่อยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ Eco ห้า ลูเมน Low มี ห้าสิบ แล้วก็ Medium หนึ่งร้อยห้าสิบ High หกร้อย แล้วก็ Turbo หนึ่งพันหกร้อย ลูเมนนะครับ ตัวนี้จึงเหมาะกับใช้งานในแทบทุกสถานการณ์เลย เพราะว่าแสง Eco เขาก็ ห้า ลูเมน ใช้อ่านหนังสือได้นะครับ ใช้สำหรับงานช่างเล็กๆที่แบบ เอ่อ ไม่ต้องการแสงสว่างที่มากอย่างเงี้ยได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมามาดูเรื่องของคลิปเหน็บนะครับ ตัวนี้มาพร้อมคลิปเหน็บที่แข็งมากๆนะครับ ด้านหลังตัวนี้จะมีตัวนี้เป็นพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อสายชาร์จ ยู เอส บี Magnetic นั่นเองนะครับ เวลาชาร์จ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตระกูล เอช เอ็ม ของ Fenix เลยนะครับ รุ่นก่อนหน้านี้ก็เป็นระบบชาร์จแบบนี้ใช้สายชาร์จเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ตูดเป็นแม่เหล็กอย่างที่บอกทำให้เหมาะกับใช้งานในอุตสาหกรรมเลยนะครับ เอาไปติดติดกับเสาโลหะ แล้วเราก็เปิดใช้งานส่องสว่างไปยังจุดที่เราต้องการโดยที่เราไม่ต้องถือไฟฉายตลอดเวลาทำให้ไม่เมื่อยมือได้ ใช้มือได้อย่างสองมืออย่างอย่างงานช่างบางอย่าง ไม่สามารถที่จะแบบเออถือของอย่างหนึ่งแล้วก็ส่องสว่างอะไรวุ่นวายไปหมด หรือว่าใส่คาดบางคนอาจจะไม่ถนัด เอาแบบนี้จับปรับองศาง่ายกว่า control ห่างๆก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ของก้นแม่เหล็กแบบนี้ของเขาได้เลยนะครับ นี่คือประโยชน์ที่อเนกประสงค์ของเขานะครับ ต่อมามาดูเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเขาแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ให้เอาแผ่นกั้นขั้วแบตออกนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปนะครับ แบตก็จะเป็นเบอร์ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ความจุ สามพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะครับ เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ถ่านตัวเดียวกันนะครับ ถอดถ่านออกมาแล้วก็ใส่กลับเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เท่านี้ไฟฉายก็จะพร้อมใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเราก็กดเช็คแบตเตอรี่ก่อนว่าไฟฉายแบตเตอรี่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ กดปุ่มลงไปหนึ่งครั้ง มันจะมีไฟตอบรับแบบนี้สีเขียวค้างแบบนี้ ไฟเต็มร้อยแน่นอน แปดสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย แต่ถ้าเป็นแดงกระพริบเอาไปชาร์จได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะครับ มันมีทั้งแสงขาวและแสงสีแดงอย่างที่บอก แต่ว่าเวลาเราเปิดขึ้นมานะครับ กดแช่เล็กน้อยนะครับ มันจะติดขึ้นมาที่โหมดแสงล่าสุดเสมอ ยกเว้นเทอร์โบนะครับ ยกเว้นเทอร์โบ ตอนนี้อย่างเช่นตอนนี้น่าจะเป็น Eco นะครับ ติดมาที่ Eco นะครับ ถ้าเราปิดไปแบบนี้นะครับ กดแช่ไว้ปิด มันก็จะปิดดับไปใช่ไหมครับ on มาอีกทีหนึ่งก็จะเป็น Eco เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามี Memory จำโหมดล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนระดับแสงให้เราแตะหนึ่งครั้ง มันก็จะเปลี่ยนหนึ่ง หนึ่งจังหวะระบบวนไปเรื่อยๆนะครับ จาก Eco แตะหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น Low นะครับ แตะอีกหนึ่งครั้ง Medium นะครับ แตะอีกหนึ่งครั้ง High นะครับ แตะอีกหนึ่งครั้ง Turbo นะครับ สังเกตว่านะครับ แสงแนวแสงก็จะเป็นแนวกว้างนั่นเองนะครับ แต่สปอตตรงกลางถือว่าเข้มดีมากๆสำหรับไฟฉายทรงนี้นะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ยค่อนข้างครอบคลุมพื้นที่ได้ดีมากๆนะครับ ถ้าเรากดแตะอีกทีหนึ่งมันก็ย้อนกลับไปที่ Eco นะครับ Low Medium High แล้วก็ Turbo อันนี้คือ Turbo นะครับ สมมุติว่าอยู่ที่ Turbo นะครับ แล้วผมปิดไปอย่างที่บอกว่า Memory มีเฉพาะ เอ่อ Eco Low Medium High เท่านั้นนะครับไม่เทอร์โบจะไม่รวมอยู่ใน Memory นะครับ ถ้าผมเปิดใช้งานเทอร์โบและต้องการปิดไปแบบนี้นะครับ กดแช่ปิด เปิดมาอีกทีหนึ่งมันจะเป็นโหมดรองลงมาคือ High แทนนะครับ ลองเปิดมานะครับ มันจะติดที่ High แทนนะครับ จะรู้ได้ไงว่ามัน High นะครับ กดแตะอีกทีหนึ่ง แสงก็เพิ่มมาเป็นเทอร์โบแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่ามันไม่ Memory โหมดเทอร์โบให้นะครับ ทีนี้ถ้าต้องการใช้แสงสีแดงบ้างนะครับง่ายๆเลยในขณะที่เราใช้แสงสีขาวอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าต้องการใช้แสงสีแดงให้เรากดปุ่มบนค้างไว้จนกว่าแสงสีแดงจะติดขึ้นมานะครับ พอมันติดเราค่อยปล่อยนิ้ว มันจะติดขึ้นมาที่โหมด low ของโหมดแสงสีแดงเป็น low low red light นะครับ ถ้าเราแตะอีกทีหนึ่ง เป็น medium red light นะครับ มีแค่นี้นะครับ สว่างของเขาแค่นี้นะครับ แต่เพียงพอในแสงในที่มืดใช้งานช่างได้สบาย อ่านแผนที่หรือว่าในเต็นท์ไม่รบกวนสายตาผู้อื่นนะครับ ตรงนี้ใช้ได้สบายเลยนะครับ แต่ถ้าเราแตะอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกระพริบ แฟลชสีแดงนะครับ แบบนี้นะครับ กระพริบแสงสีขาวจะไม่มีนะครับ มีแต่กระพริบสีแดงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กระพริบแฟลชแบบนี้ เห็นแบบนี้สว่างนะครับ แต่ว่าต้องมืดสนิทนะครับ อันนี้มันมีแสงอยู่มันก็เลยดูไม่ค่อยสว่างนะครับ ถ้าแตะอีกทีหนึ่งก็จะย้อนกลับไปที่ ที่เป็นแสงต่ำของแสงสีแดงนะครับ ต่ำแล้วก็กลางแล้วก็กระพริบ นะครับ แค่นี้ครับ มีสามโหมดแสงสีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าต้องการย้อนกลับไปแสงสีขาวก็เหมือนเดิมครับ กดแช่ไว้จนกว่าแสงสีขาวจะติด พอติดมันก็ติดที่โหมดแสงก่อนหน้านี้ที่มันเคยเปิดขึ้นมานะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เป็นการใช้ไฟฉายที่ง่ายจริงๆนะครับ กดปิดไปนะครับ แค่นี้ครับ การใช้งานถือว่า ง่ายเหมือนตัว เอช เอ็ม หกสิบเอ็ด อาร์ รุ่นแรกเลยนะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชัน lockout ปุ่มกดนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะใช้พกพาไปด้วย แล้วเผลอไปโดนปุ่มมันติดเองแบบนี้ ควรจะล็อกทุกครั้งเวลาพกพานะครับ ก็คือมันจะมีบอกว่าให้กดปุ่ม ถ้าเราต้องการล็อกนะครับ ให้กดสัญลักษณ์ล็อกเห็นไหมครับ press สาม วินาทีเพื่อล็อกหรือ unlock จริงๆเราไม่ต้องจำวินาทีก็ได้นะครับ หลักการง่ายๆนะครับที่มัน off อยู่แบบนี้นะครับ ให้เรากดค้างไว้จนกว่า ไฟฉายมันจะกระพริบ ตอบรับเรานะครับ ดูนะครับ กดค้างไว้ จนกว่ามันจะกระพริบแสงสีแดงตอบรับเรานะครับ พอมันกระพริบแบบนี้เราปล่อยอย่างนี้ได้เลย มันกระพริบตอบรับแสงสีแดงแบบเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว เป็นการล็อกปุ่มกดเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้ามือเผลอไปโดนปุ่มกดนะครับ มันก็จะกระพริบเตือนเราแค่นั้นเองว่ามันอยู่ในโหมด lockout อยู่นะ ถ้าต้องการใช้คุณควรปลดล็อกก่อนประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิมเลยทุกประการ ให้เรากดปุ่มเดิมค้างไว้จนกว่าแสงสี จะติดค้างนะครับ ดูนะครับ กดค้างไว้ จนกว่าไฟมันจะติดค้างนะครับ มันกระพริบแล้ว แต่พอมันติดค้างเราปล่อยนิ้ว แปลว่ามันปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ สามารถปรับโหมดได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ง่ายมากๆ เป็นไฟฉายที่ครบเครื่องนะครับ ใช้คาดหัวได้ ส่องสว่างทั่วไปได้นะครับ ตูดแม่เหล็กด้วยนะครับ ทีนี้ มาถึงการชาร์จนะครับ ก็เหมือน HM หกสิบเอ็ด อาร์ รุ่นแรกนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาสายชาร์จเสียบกับ power bank สักตัวหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขั้วแม่เหล็กที่เห็นเนี่ย เราแค่เอาไปดูดติดกับขั้วตัวไฟฉายนะครับ แค่นี้ง่ายๆเลยนะครับ ไฟสีแดงก็จะติดแบบนี้ไหมฮะ นี่ฮะ แค่นี้ครับ เอาแค่อยู่ใกล้ๆอันนี้ปล่อยนิ้วมันก็ติดแล้วง่ายมากๆตัวนี้ ง่ายมากตัวนี้ พอชาร์จเต็มมันก็จะเป็นไฟสีเขียว เปลี่ยนเป็นไฟสีเขียวแล้วก็ถอดออกพร้อมใช้งานได้เลย แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับ รุ่นนี้ในขณะที่เราชาร์จอยู่แบบนี้นะครับ เราสามารถเปิดใช้งานแสงขาวได้ สาม ระดับแสงนะครับ ดูนะครับ กดแช่ไว้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง เห็นไหมครับ ได้แค่ สาม ระดับแสงนะครับ แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้เราไปใช้แสงสว่างมากๆ มันจะทำให้แบตเต็มช้านั่นเองนะครับ แต่ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ในกรณีที่เรายังต้องการใช้งานแสงอยู่นะครับ หรือ ในขณะชาร์จแบบนี้เราต้องการใช้แสงสีแดงก็เปิดใช้งานแสงสีแดงได้เหมือนปกติเลยนะครับ ก็กดค้างไว้ จนกว่าไฟแดงจะติดนี่นะครับ เราก็ใช้งานแดงได้ปกติ แดง low แดง medium แดงแฟลตได้หมดครับ ถ้าแสงสีแดงได้ครบ เพราะว่าไฟแสงสีแดงกินไฟต่ำมาก เขาจึงอนุญาตให้เรา ชาร์จไปใช้แสงสีแดงไปด้วยได้อย่างเต็มเหนียวเลยนั่นเองนะครับ นี่คือข้อดีของ fenix hm six one R เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวทางร้านก็จะมีตัวอย่างแสงท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ ลองดูได้แล้วก็ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ Thai Light Shop นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ